สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เราไปดูค่ะไปดูไอ้ลุงเหวงกับไอ้ อาจารย์เอ็มเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวคุณแม่มาดูก่อน อ้าวทำยังไงคะแบบนี้ โอ้เห็นแล้วค่ะคนเกี่ยวแปลก
แม่พีสอนนะครับ โค้ชโค้ชแม่พีนะครับวันนี้
กำกำก่อนค่ะ
ตามก่อน
ไม่ไม่กำแบบนั้นนะคะ อ้าวลุงเหวงทำแบบแปลกมากเลย
อืม ลุงแหวงถนัดแบบนั้น
อ๋อยังไม่เคยเกี่ยวใช่ไหมคะ
อ๋อมีแต่บ่เคยเกี่ยวเนี่ยนุ่มๆซุ่มๆเนี่ย
อ๋อเคยเกี่ยว แต่ว่าจะเอ็มทำเป็นอยู่นะคะนี่
พอได้ใช่ไหม
เป็นผ่านมาก
แต่ว่าไอ้อันนี้อันนี้เอาเอาลงลงทาเอาลงพื้นเลยเนาะแม่ แม่มองมาเห็นก็อยากจะเอาคลิปเลยอะ
อ๋อ
นู่นแกจับแบบนี้นะคะ ทุกคน
อืม
โอ้นะคะ
เหนื่อยก็พักนะครับค่อยๆทำนะครับเรา
โอ้ยอายกล้องแล้วคนนี้เกี่ยวไม่เป็นอยู่
เนี่ย เรา เราช่วยกันเกี่ยวเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ถึงคัน
ไม่ต้องอายค่ะไม่ต้องอาย
เพิ่งไปฉีดยานะครับ
ถึงคันนานะคะเอฟ
นี่จะเอ็มคล่องมากเลยนะคะ
ซี
เพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะครับ
หนุ่มไฟแรง
เราจะหักโหมไม่ได้ครับ
สู้ๆครับ ทุกคนน่ารักมากวันนี้
ใช่ค่ะ
ลงมาแป๊บเดียวเนี่ยเสร็จแล้ว
ได้เยอะแล้วค่ะ ได้เยอะแล้วนะคะน้องก็ ลุงตาฟื้นนะคะทางนู้น
ผมไม่ไหวผมก็ พักก่อน
บุกบุกนะคะ ทุกคน
อ้าวลุยลุยใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเอาตรงนี้ก่อนนะคะ
ประมาณหนึ่งไร่นะครับมีคนเยอะก็อย่างนี้
นี่ค่ะ คุณชัยก็เก่งมากนะคะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เดียวแม่ฝึกอยู่ครับกำลังฝึก
หัดวันนี้เหรอคะ โอ้เก่งเก่งค่ะทำเป็นทำถูกวิธีด้วย
ได้ครับ
ทางที่ดี
อ่ะไปต่อครับทุกคน
ทางที่ดีคือทางลาดยาง
ลุงจิม
เป็นภาพบรรยากาศในการ
อันนี้นี่เกียวนี่
จะได้ทางไปทางมา คันแข้งคันขา
รีบ
นี่นะคะ คุณชัยก็ทำเป็น
วันนี้นะครับ
อันนี้คุณพิลาวันนะคะเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องค่ะ
ไม่ได้มา ไม่ได้มาสร้างภาพนะครับ ไม่ได้มาสร้างภาพ เกี่ยวจริงๆนะครับเกี่ยวจริงๆอืม
บิดบิดนะคะลุงจิม
อ้าวลุงจิมก็เอ็กกับเขาแล้ว
ไม้ก็เกี่ยวแล้วนะคะลุงจิมก็
เออ โมเห็นแล้วนะเขาสิปลดล่ะ
ยายาเอาต่ำหลายลุงจิมเอ้ยเอาขึ้นสูงสูงหน่อย
ถ้าใครไม่เกี่ยวข้าวไม่มา มาไม่ถึงวังเยี่ยมนะคะเอฟ
กำหมดกอเลยค่ะ แล้วก็ตัด
ซีทุก
บ่
เลยโห
คน
บ่เห็นเขาปลดบ่นี่
คนคือมาที่นี่คือทำทุกคนเลยนะครับเกี่ยวข้าวทุกคนหมดเลยนะ
เขามาให้กลับกกอก
เกี่ยวเป็นนะคะ เกี่ยวเป็นหมด
ยกเว้นตูมตามหมดดิ
อ้าวเกี่ยวอย่าว่างเด้ออย่าให้ว่างเด้อเกี่ยวเด้อ
ตูมตามตัวไปเอาเกี่ยวอยู่อยู่แจหน้าน่ะไอ้
เอามาเอามา
มันมีอันนึง
วางไว้
อยู่คันนา
บ่ต้องให้ว่างเอามาทิมไว้
นี่นี่นี่มันเป็นอันนี้เด้อ มันเป็นมันเป็น
พอพื้นดูนี่
อ้าวโอเคโอเค
มันเป็นมันเป็น
เอาพ่อหันกล้องมาสิจะบอก
อันนี้คือคันนา
อ้า
โอเคทำไม
แจนี่เลยอยู่
ว
แต่เกี่ยวเนี่ยถ้าใคร
เกี่ยวมันตกอยู่ในขังคันนา
จะยาวอยู่ค่ะลุงจิมลุงจิมขยับขึ้นอีกค่ะ
เออไปเอามาเถอะ
เออขนาดนั้นละโอเค
จ้าอย่าเอายาวเกินมันปั่นยาก
ไม่พ่อ
เจ้าเห็นอยู่บ่ข้อมันน่ะ
พ่อเลยพ่อพ่อ
จ้าถูก
เออ
พ่อซอง
ต้องแล้วเอาสั้น
ถูกต้องถูกต้อง
ซองไว้
ขนาดละยาวเกินถ้ามันยาวเกินมันก็มัดยาก
เอาพ่ออย่าเดินเข้ามา
หมอนี่นะเอาข้อนี่เป็นต้นอยู่นี่
ให้โอ้ยมาซองตาเต็มตาเลยเอาหันหนีแล้วกล้องนั่น
อืมเอ้า
เอา
นี่
โอ้ย
อ่าอ่านี่ครับ อ่าไม่ใช่ช่างภาพนะครับจิมมี่ทำจริงๆวันนี้ มีแต่เรื่องจริงๆทำจริงๆนะครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ทางนู้นดีกว่าเพราะว่าคนมันเยอะแล้วทางนี้
นี่ แอบถ่ายมีคนแอบถ่าย
ย่าหนิงสวัสดีจ้า อันนี้มือสมังแล้วนะคะบาใส่ไอ้หมวกด้วยนะคะ ใส่อีม่วงด้วยจะเกือบจำย่าหนิงไม่ได้เลย อันนี้แม่ผู้ช่วยก็มือสมังแห่งกกอกแล้วนะคะ
น้องกระแลแลแลมนะครับตอนนี้มือกล้องมือกล้องนะครับ
น้องพลอยถ่ายให้ใครลูก น้องเอ็มเหรอ เอาถ่ายให้คุณแม่หน่อย ส่งแม่หน่อยเด้อแม่จะเกี่ยวเนี่ยจักหน่อยนะคะ
ได้ต้นยางก็ได้ต้นยางก็ได้นะ
ก็ ก็
ต้นยางเวอร์พุ่น
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ การ การทำนาของ ชาวนาเนี่ยมันลำบากยากแสนเข็ญนะครับฉะนั้นแล้วเมื่อกินข้าวนะครับ อย่าให้เหลือนะครับ อย่าให้เหลือ แม้เม็ดเดียวนะครับ ก็เสียดายนะครับ ข้าวทุกเม็ดเนี่ยนะครับ มันมีคุณค่านะครับ ก่อนจะดำนาก่อนจะ เกี่ยวข้าวเนี่ยมันยาก
โอ้ยพลอยพลอยอย่าเหยียบข้าวลูกอย่าเหยียบปลายข้าวพลอย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคร
เสียดายข้าวลูก
คัรับ
บ
นี่ปลายข้าวอย่าเหยียบเด้อหล่นไรเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาดินเกี่ยววันแล้วแล้วนะ
สวัสดีครับผมโอ้ย
โอ
พวก้เก้าขึ้นขา
มาค่ะย่าหนิงเรา
ขณะนี้นะครับกำลังมีการ
ปวดขา
นี่เราก็เอาแบบนี้ดีกว่าแล้วก็หันหน้ามาทางเรา
แข่งขันนะครับใครจะถึงจุดหมายปลายทางก่อนนะครับ
อะเนาะ
เร็วๆๆๆนะ
เจ้าเจ้า
อ้าวมีรางวัลนะครับห้อยอยู่ตรงโน้นต้น
ไม่หยัง
เหรอ
ยาง
มีรางวัลให้ด้วยเหรอ
ไม่หยังคือตาม
ครับเร็วๆ
ลงเจม ตรงไหนอยู่ปลายต้นยางบ่
เก้าขึ้นบ่
ๆอืม
ขอเดี๋ยวคือโลกคิดอยู่
ใครไปทันก็ได้ละรางวัลเนี่ย
เก้าขึ้นขาเนี่ย
เก้าขึ้นขาดีร้อนบ่สิบบ่ขึ้น
อืม โอ้ย หนหวยเลย
เป็นอะไรคะไอ้ไอ้คุณตุ้มตาม
เก้าขึ้น
อ้าว
วางใหญ่เท่าเด้อนี่เขาจังละแบ่งเอาดอก
แม่นบอก
เอออย่าไปยุ่งน้ำเขา ยุ่งน้ำคนมัดอย่างเดียว
เจ้าเจ้า
กินน้ำ
เกี่ยว
เจ้า
ก่อน
ใหญ่ไม่ใส่ยายไปโลด
ค่ะเจ้าเจ้า
กินน้ำก่อน แป๊บนึง
เรามองจุดหมายที่ต้นยางตีโค้งไปเลยนะครับวันนี้
เอาละครับตอนนี้ก็
โอ้เสียงหายใจตุ้มตาม
ไม่ให้เจ้าของนา
ตามมาใจบอก
น้อยใจนะครับวันนี้
เขาจะอย่างนี้เขาจะเอาออกแบบไหน
อ่าทำเต็ม
อย่างน้อยๆก็ได้สักสองแปลงคันนา
อย่างน้อยๆก็เกือบเสร็จนะครับ
โอ้โห เหลืออีกเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะ
โอ้ใช่หมดเลยค่ะ เยอะอยู่
แต่ว่าอย่าหยุดเกี่ยวถ้าหยุดเกี่ยวมันไม่เสร็จนะครับ
อ๋อครับ
เนี่ยนี่บุเราเว่าก็ได้
แม่นครับ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
ภาพอาจจะไม่ชัดนะคะ เอฟ ซี แต่ก็ช่วยดูด้วยนะคะ
นี่นะคะ มาเกี่ยวข้าวช่วยป้าถอน
กี่นาทีแล้วลูก
แต่เรามาค่ำแล้วแต่ก็ได้เยอะอยู่
ไปถ่ายตัวเอ็มด้วย
ครับช่วยด้วยช่วยร่วมด้วยช่วยกันครับ
อืมได้เยอะอยู่ โอ้หนักมากค่ะนี่ค่ะลุงข้าว
เราไปดูนู่นครับ
นี่นะคะ นี่ค่ะลุงข้าวดกมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ข้าวกขอหกค่ะอันนี้ หนักมาก
ใครมันยืนต้น
ถ้ามันไม่ปวดเอวค่ะแบบนี้ ถ้ามันเตี้ยก็ปวดเอวนะคะ
เกี่ยวกินเข่าไปน้ำก็ได้แบบนี้มันยืน
โอ้ยนักแบตเตอรี่นี่ก็เรือทุนแล้วพี่น้องเลย
มากค่ะเอาเอาสามสี่กอก็เต็มกำแล้ว
ป้าออนสวัสดีพี่สาวลุงพลอ้าวป้าออน
เก็บเลยนะครับ
ป้าออนคือคือมาเช็ด
เข้ามาในไลฟ์เหรอ
อ่าพี่น้องเลี้ยงหน้ากระดานไปเลย
เออเข้าทุกคนเลยเนาะ
กูเลยซีบกามแล้วครับ
ป้าออน
ไอพ่อหรือเปล่า
ป้าออนแชทเข้ามาในช่องบอก
ครับ
นี่ดิ
เดินหน้ากระดานไปเลยพี่น้องเลยแล้ว
ป้าออนแชทเข้ามาทักทายในช่องบอก
พ่อพ่อ
จักนั้นมันก็ทายบ่ได้แหละน่ะ
แมน จะหน่อยมืดเข้ามืดเข้ากันแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อแสดงว่าพ่อ
เดินหน้าไปเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ไงป้าออนมาเนี่ย
นี่แหละเขาว่าช่วยด้วยใจ
ครับ เอามั่งหัวใจมากกันแล้วแล้วเข้านะ
ป้าออนนี่
หัวใจมาแล้วโดน
พ่อเล่นโทรศัพท์
หน้าเด็กก็ได้
ผมโทรหาพ่อฟื้นนะผมนึกว่าพ่อฟื้นยังไม่ทันได้มา
ไอดีเดียวกันไอดีเดียวกัน
<laughs>
คือฮอดนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ่
นี่นะคะ ยูทูบเบอร์นะคะสายลุยค่ะเกี่ยวข้าวช่วย
พ่อช่องเราขึ้นอยู่ไกลแต่พ่อ
ก็ขยับ
ป้าออน
พ่อไปย้ายช่องกล้องมา
มาหน่อยค่ะ
ค่ะน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ
ไหม ผมเกี่ยวรอไหม
อืม
เอา
ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
พ่อ
สามัคคีเนาะ
เอาลุงจิม
นะคะ
เอาถ้าบ่แล้วให้นี่บ่เมื่อพี่นี่
ป้าออนก็มีความรู้สึกชื่นใจนะคะปิตินะคะยินดี
ถ้าบ่แล้วให้นี่บ่ต้องกลับแล้วแล้วก็ไม่ต้องกินข้าวแรงด้วย
ชื่นใจมีความสุขนะคะ เนาะ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
อย่างน้อยก็มียูทูบเบอร์มามาช่วย
โห
เดี๋ยวไม่แล้วไม่กินข้าวแรงครับ
ไม่ได้สนใจช่องเจ้าของเลย
เจ้าเจ้าเจ้าสนั่น
มันซ่า
ไม่พ่อมาก่อน
เดี๋ยวก็เกี่ยวไม่แล้วไม่พากลับ
แป๊บเดียว
นี่นะคะ
ครับ
พี่โอโต้บอกเยี่ยมค่ะขอบคุณมาก
เดี๋ยวจักมาก็ได้
เอา
ค่ะ
เอ็ดจนเก้าขึ้นครับพี่น้อง
สามพันหนึ่งสี่สิบแปดไลค์แล้วนะคะจะถึงห้าพันไลค์ไหมเนาะ
นะครับ เอาหน้ากระดานคนละเม็ดหน้าละเม็ดนี่ครับเรียงแถวเรียงหนึ่งไปเลยนี่แล้ว
โอเคค่ะไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ โอเคเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตลงไลค์แล้วกันเพราะตอนนี้มันสามพันแล้ว
ย่านจะบ่มีเกี่ยวเกี่ยวเท่านั้นล่ะ
เดี๋ยวขึ้นใหม่ด้วยกันเนาะเพราะตอนนี้เอ่อเดี๋ยวมันจะ unsub ไม่ใช่มันจะ un ยอดไลค์เนาะเพราะว่ามันเยอะเกินไป
ไม่ได้หลายอยู่ พ่อ พ่อ
เรียกว่าลงแขกใช่ไหมคะพี่แอนใช่ค่ะเดี๋ยวมาใหม่นะคะเดี๋ยวขึ้นใหม่โอเคค่ะ
ครับ วันแรกจะไปเกี่ยวมันอยู่วันสองวันสามมันไม่ค่อยซ่าลงซ่าลงเลยบ้านนี่
ขอบคุณแอดมินทุกๆคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขึ้นใหม่อีกรอบค่ะ
นี่นะคะ
เมื่อยดิ
ช่องแม่ออฟกกอกก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เออวันแรกโอ้ยเก้าหันจับยัก
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้ะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์ให้ผม